ศรีสะเกษวิทยาลัย เป็นสถานการศึกษาที่ยังยืนยง เกียรติศักดิ์ศรี
ก็ขอทุกท่านได้ร่วมกันเดินทางกับทัวร์ของเราด้วยความสนุกสนาน นะครับ ก่อนอื่นขอแนะนำนะครับประธานชมรมครูเก่าผู้อำนวยการในการเดินทางในครั้งนี้ครับท่านผู้อำนวยการสุขมีกุลครับ งวดนี้เรามีพันธมิตรเกิดขึ้น เราเปิดประตูรั้วเข้าสู่กันระหว่างสกวกับสสก
ก่อน พอกินแล้วมันมันมันอ้วกมันอาเจียนมันอะไรก็เลย
ผิว จงเกิดความ
ก่อน พอกินแล้วมันมันมันอ้วกมันอาเจียนมันอะไรก็เลย
ที่ริมแม่น้ำโขง จังหวัดมุกดาหาร หลังจาก
มุกดาหาร ก็ถ้าเราเลี้ยงไม่ดี
ตอนนี้มาที่พระธาตุพนม ที่พระธาตุพนม
รับรองว่าไม่เป็นอัลไซเมอร์เพราะสมองมันได้ใช้ค่ะ
บันทึกหมดแล้วครับ
<laughs>
อันนี้ที่พระธาตุพนมครับ คณะ ครูเก่าศรีสะเกษวิทยาลัยครับ ครับ
เนี่ยวัดแจ้ง
พระธาตุเชียงชุม ตอนนี้มาที่พระธาตุเชียงชุม จังหวัดสกลนคร ตอนนี้ทำบุญที่วัดพระธาตุเชิงชุม
อาชาติมนตรีและครอบครัวหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาท แล้วก็คุณดุษฎี
ธันวาคมนะครับ
เช้าวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนนี้มาที่วัดป่าสุทธาวาส จังหวัดสกลนคร ภายในพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่น ตอนนี้มาที่พระตำหนักภูพานราชนิเวศ
ห้องน้ำเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยนะคะห้องน้ำ
อิสระเสรีที่จะบิน หากบินไปในโลกเสรี ความภักดี ชีวีมอบแด่ท้องฟ้า มีชีวิตชีวา ไม่ปรารถนาเป็นนกในกรง นกบินสู่ฟ้าตามใจปรารถนา ตามแรงปีกบินพาชีวิตชีวาอยู่อย่างเสรี ไม่กลัวแดดลมฝนชีวิตผจญสู่โชคชะตา ความสุขที่ปรารถนา อิสระเสรี อิสระเสรี ที่จะบิน หากบินไปในโลกเสรี ความภักดี ชีวีมอบแด่ท้องฟ้า มีชีวิตชีวา ไม่ปรารถนาเป็นนกในกรง อิสระเสรี ที่จะบิน หากบินไปในโลกเสรี ความภักดี ชีวีมอบแด่ท้องฟ้า มีชีวิตชีวา ไม่ปรารถนาเป็นนกในกรง ไม่ปรารถนาเป็นนกในกรง ไม่ปรารถนาเป็นนกในกรง